โค้ชพลังจิต เคล็ดวิชาชีวิตสู่ความสำเร็จในยุคใหม่ ในตอนนี้จะเป็นตอนที่ เราจะ พูดถึง ชีวิตที่ ชิลๆชีวิตที่เรียบง่าย สมัยนี้วัยรุ่นเขาบอกว่าฟินๆ หมายถึงว่ามันอย่าไปจริงจังมากเกินไป อย่าไป ดุดันอย่าไปเคร่งครัดเขาว่าคนเคร่งเครียดเนี่ยเป็นคนที่แปลกผิดปกติแต่คนที่ อะไรหลวมเกินไปก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันแต่คนที่ มีสภาวะของความสมดุลทางจิตทางอารมณ์ หรือแม้แต่จากการกระทำเขาเรียกว่า หยวนหยวน นะ เซมเซมยังไงก็ได้หรือวินวินภาษาของคนรวยรุ่นสมัยนี้มันจะเกิดสภาวะของฟินฟินคือสบายใจ อะไรก็เรียบง่ายอะไรก็สนุกสนานหัวเราะบ้างยิ้มบ้างไอ้ความผ่อนคลายความสบายเนี่ยมันเป็นเคล็ดวิชา ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดเหมือนกันเพราะถ้าเราหน้าตาเคร่งเครียดคิ้วขมวดหรือแม้แต่ซีเรียสกับทุกเรื่องเราจะกลายเป็นคนจริงจัง กับโลกใบนี้จนน่าเบื่อผู้คนรอบตัวเราก็จะหันหลังให้เราหรือแหนงหนีไปจากการคบหาสมาคม ความหัวเราะความสนุกสนานความร่าเริงมันเป็นเสน่ห์ง่ายๆที่จะเกิดขึ้นกับ ตัวเรา ที่จะทำให้การผ่องถ่ายชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามุมมองของชีวิตที่สนุกสนานนี่แหละที่จะปลดล็อกชีวิตของเราที่จริงจัง ที่ดูเคร่งขรึมเคร่งเครียดได้อย่างสนุกสนานและง่ายดายงั้นวันนี้ต้องถามตัวเองว่าหัวเราะเป็นหรือยังยิ้มเป็นหรือยัง ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ อารมณ์ขันฝึกมองโลกอย่างมีมุมฝึกมองโลกอย่างมี ทัศนคติที่มันสนุกสนานหรือว่าร่าเริงแล้วคุณจะพบว่าไอ้ความสบายๆของชีวิตนี่แหละที่มันจะดึงดูดความสำเร็จหรือความโชคดีหรือแม้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณก็คงจะไม่ชอบที่จะอยู่ใกล้ชิด กับคนที่เขาเคร่งขรึม ดูจริงจังมากเกินไปใช่ไหม คุณชอบคนที่มีเสน่ห์ที่มีความสุขที่ดูมีอารมณ์ขันหรือแม้แต่ร่าเริงแล้วก็มีความสุขกับทุกสถานการณ์ถ้าคุณชอบคนแบบนั้นคุณชอบใช้ชีวิตที่มันดูไม่เคร่งขรึมเกินไปไม่จริงจังหรือซีเรียสเกินไป การผ่อนคลาย ความรู้สึกสบายๆของชีวิตที่คุณพยายามเปล่งประกายออกจากข้างในตัวคุณนั่นแหละครับจะดึงดูด ความสำเร็จแล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ลองทดลองดูลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง ลองทำความร่าเริงความสนุกสนานให้เกิดขึ้นกับชีวิตตั้งแต่ วันนี้และสิ่งที่จะตามมาให้คุณได้มองเห็นผลอันมหัศจรรย์ของมัน ก็จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง และคุณก็จะรู้ว่าชีวิต ง่ายนิดเดียว แค่เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นความร่าเริง แค่เปลี่ยนความเคร่งขรึมซีเรียสให้กลายเป็นความสบายๆสนุกสนาน คุณก็จะพบมุมมองและความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่สนุกสนานและก็มีความสุขได้โดยฉับพลันทันใดครับ